สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนๆเช่นเดิมนะคะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Egypt Book นะคะของค่าย PG เกมนี้เนี่ยโรสลี่ยังไม่เคยเล่นเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะเดี๋ยวไปดูหน้าเกมกันนะคะ หน้าเกมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายกันเลย ตารางการจ่าย อ้าวเน็ต มาละ ตารางการจ่ายก็ประมาณนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นตัว Y scatter ตัวแพงสุดจะเป็นตัวนกอินทรีเหรอ รองมาก็จะเป็นหมาจิ้งจอกนะ เป็นงู เป็นตัวอักษร โอเคไหมคะ ประมาณนี้ อ่ะ ส่วน scatter 4ตัวนะคะ ถึงจะเข้าหมุนฟรีนะ มีการซื้อนะเกมนี้ อ่ะ เพื่อนลองไปศึกษาดูได้ อ่ะ วันนี้เรามากันใน bet ไหนดี ขอเริ่มต้นเบาๆก่อนแล้วกันนะคะ bet 5นะ เพราะว่าวันนี้ทุนไม่หนานะ ขอล้างหน้าไปก่อน ขอล้างหน้าไปก่อนนะ ทุนไม่เยอะนะวันนี้ วันนี้เล่นให้อูฟูให้เพื่อนดูไม่ค่อยจะได้นะ เดี๋ยวเราค่อยๆปั้นกันไป อ่ะ scatter 4ตัวนะคะเพื่อนๆถึงจะเข้าฟรีหมุนนะ มาดูกันว่ามันจะให้เราหรือเปล่านะ โอเค ขอเริ่มไม้แรกด้วย375 บาทนะ ลุย รอเน็ตสักครู่นะคะเพื่อนๆ พอดีเน็ตที่บ้านค่อนข้างมีปัญหานะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ มันช้าสุดๆ ได้ยังเพื่อน หรือฝนตกหรือเปล่า สัญญาณไม่ค่อยจะมีนะ ฮัลโหล ได้หรือยัง โอ้ช้ามากเพื่อน เพื่อนรอแป๊บนะ เดี๋ยวค่อยจะมาเล่นให้ดูนะ ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะกระตุกหรือเปล่านะ ถ้ามันกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไม่มา อ่ะ ขออนุญาตรีหน่อยนะเพื่อนๆนะ เอ้า ที่เราซื้อเมื่อกี้ล่ะ โอเค มาให้เราอยู่ โอเค ไป มันจะให้เราหรือเปล่านะเพื่อน ไม่รู้ว่าพี่เสกมันจะเสกให้เราไหมนะ โรลี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกัน ยัง เฮ้ย มันเสกอะไร โอ้ เสกอะไรไม่โดนเลยนะเพื่อนนะ สุดท้าย โอเค Q โอ้โห ยับนะ ไม้แรกตามระเบียบ ยับอยู่แล้วนะอ่ะขอเพิ่มอนุญาตเพิ่ม bet เป็น bet 10นะคะ อ่ะขออนุญาตใช้ auto ลานเพื่อความรวดเร็ว เราจะค่อยๆปั่นไปนะเพื่อนค่อยๆปั้นกันไป นี่ทุนเรามาไม่เยอะนะ อาจจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ทุนน้อยแบบเรานะ เล่นตามกันได้นะ เกมค่อนข้างดีนะ เกมค่อนข้างสวยเลย เคได้เปล่า นิดเดียวเท่านั้น เจวะ ดูสิ ดูมันเสกมานะ มาเคได้ไหม เสกเป็นเคเป็นเจทำไม อ้าวมา ยังได้อยู่ยังไหลอยู่นะ ไป Q Q ก็ไม่มานั้นเพื่อน โอเคไม้นี้ลอง ไป เราอาจจะไม่ได้ซื้อตัวที่มันบึ้งบ้างให้เพื่อนดูนะ ขออภัยด้วยนะครับ ขออนุญาตเลือก50หมุนนะ คูณ5นะ มันไม่ให้เรานะ ไม่รู้ว่าไม้นี้จะเจ็บหรือเปล่านะ มาได้เจก่อนมา1ไม่เป็นตัวเดียวกันนะ แล้วพี่เสกไม่เสกนะ พี่เสกยืนนิ่งนะ พี่เสกนะ เจมา ได้10ต่ออยู่นะเพื่อน Q 1ได้ไหม Q ช่องแรกได้ไหม Q ช่องแรกได้ไหม นิดเดียว Q ไม่มาช่องแรกนะเพื่อนเมื่อกี้ ตอนนี้อยู่ที่คูณ10นะคะ ตอนนี้เรายังขายอีกเยอะนะ เราซื้อไป700นะ 5หมุน3หมุนสุดท้ายเพื่อน เฮ้ย มันจะไม่ให้จริงๆหรอ เฮ้ย แรงมาก ไม้นี้ก็อีกเช่นเคยเจ็บนะ เจ็บหนัก อ่ะ อนุญาตหมุนเล่นก่อนลั่นนะคะ เผื่อมันให้เรานะ ทุนไม่เยอะนะ ทุนนิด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 นั้นเพื่อน เราไม่สามารถจะเล่นปุ้มปั้มให้ โอ้แต่ดอกเมื่อกี้สวยจัด มาต่อดิ มันไม่ไหลให้เรานะ โอเค อ้าว เสกมาแล้ว เสก10มาทำไม เสกหนีไปเลยนะ คิวไม่มีเลยพี่ เดี๋ยวเราจะซื้อให้เพื่อนดูเป็นไม้สุดท้ายละกันนะ ขออนุญาตใช้เวลาในการเล่นหน่อยวันนี้ เนื่องจากเราต้องปั้นทุนนะ ปั้นทุนเพื่อถ่ายคลิปให้เพื่อนดูนะ มาแล้ว มันไม่ไหลให้เลยอ่ะ พี่เสกไม่ทำงานเลยเพื่อน พี่เสกไม่ทำงานเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเย็นๆค่อยๆเล่นไป มา ลุย 1 2 3 4 5 5 ตัวนะเพื่อนวันนี้ รอบนี้แหละ มันให้เราแน่ อ่ะ เริ่มที่ 12 หมุนคูณ5ละกันนะคะ เลขดี เลขดี ไป ลุย มาเลย มาเลย เหี่ยวเลย มา ได้กางเขนต่อเพื่อน สวยอยู่ โอเค มานะ มาหน่อยเพื่อน ยังนิ่งนะ มันยังนิ่งนะ เพื่อนหรือเราไง เราสู้มันต่อไหม แจกตัวเบากรี๊ดเลยเพื่อนๆ แจกผมตัวเบากรี๊ดเลยอะ มา เอาเสกแล้ว เสกไปไหน เสกอะไร โอเค เอาไง จะยังไงฮะ พี่หยิบ พี่หยิบจะยังไงกับผม พี่หยิบพูดมาสิ โอเค ขออนุญาตลดเบ็ดนะเพื่อน ไป เราไม่ยอมนะ เราจะเอาคืนนะ 1 2 3 6 ตัวใหม่ มา มา ไปครับ ลุย มาดอกแรก นี่ทุนเรายับอยู่นะเนี่ย วันนี้เรามีทุนมา 4,000 นิดๆนะ เมื่อกี้ที่เห็นก่อนเริ่มเกม เดี๋ยวไม้นี้ถ้าไม่ได้แล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนเกมนะ เปลี่ยนเกมไปปั้นเกมอื่นก็ได้นะ ถ้ามันไม่ให้เรานะ ไม่ว่ากันนะเพื่อน ดวงตา ของฉันมันมืดมิดนะ 105 151 บาท ไปกันต่อ เจมา มา A ช่องหนึ่งได้ไหม A 1ไม่ได้นะ เหลืออีก8หมุนเพื่อน ลุย เป็นกำลังใจให้โรสลี่ด้วยนะคะ เคต่อ อีก7หมุนเพื่อน พี่เสกไม่ทำงานเลยนะ มันไม่เสกให้เลยนะ อู้งาน นะเรายังเหลือขาดอีกเยอะนะเพื่อน อีก2หมุน หมุนเดียว เราได้กำไรมานะ แต่ว่าไม้ก่อนหน้านี้เรา ขาดทุนนะ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ เมื่อขออนุญาตไปนั่งทำสมาธินะ ปั้นทุนเราให้มันเยอะกว่านี้อีกจะได้มาซื้อให้เพื่อนๆดูนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ